เดินไปข้างหน้านู่น ประตูด่านขุนไกร ว้าวที่นี่ที่ไหนน้องซองแงนมองดูข้างบน หอคอยนะคะ ว้าว วันนี้เราจะมาเที่ยว หอคอยบรรหารนะคะ อ้าวน้องซองมีเงินหรือเปล่า
ผู้ใหญ่สา
คะเราจะขึ้นไปที่ไหนคะ ไหนบัตรเด็กไม่เหมือนผู้ใหญ่เหรอ
แบบเด็กจะสีเข้มกว่าป้า
บัตรเด็กสีเข้มกว่า แล้วก็ดูลิฟต์ดิเป็นรูปหอคอยเลยใช่ไหมคะ
ที่เขาอยู่ตรงนี้
ใช่แต่เราจะไปที่ไหนนะลูกเราจะไปชั้นไหนรู้ไหมคะ
อ่ะฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ในลิฟต์เขาจะบอกครับ
สูงเลยลูกดูดิ
อ๋อมันเวลา
มองเอ้ยมองเห็น
เออเนี่ยมันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วซอ
ขึ้น
สูงไหม สูงไหมอ๋อมันจำได้ว่ามันจะมีกล้องสองทาง
เห็นจริงด้วย
เห็นมังกรด้วยเห็นไหม เห็นอะไรบ้าง
ลงมาไหม
เห็นอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวป่าลองดูก่อนดิ เดี๋ยวป่าหาก่อนเดี๋ยวป่าจะได้รู้เดี๋ยวป่าหาก่อน
มังกรอยู่ตรงนู้น
2 นาที
เห็นมังกรหรือเปล่า
อ่ะก็
เห็นแล้วใช่ไหม
เรามาดูหน่อยถึงวัดป่าเลไลด้วยนะถึงวัดป่าเลไลด้วยนะ
ลูกเห็นอะไร เห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรไหมลูก
วัดป่าเลไลอยู่ตรงไหนนะ
เห็นมังกรขนาดไหนเห็นเกล็ดมันเลยเหรอ
เก็บเลยใช่ไหม
ใช่ ตัวใหญ่มาก
หรอมังกรอยู่ตรงนู้น
ไม่อยากรู้นะคะ
เห็นแม่ไหมเห็นแม่ไหม